สวัสดีทุกคนก็คือเปิดคลิปมาด้วยความวุ่นวายวุ่นวายแค่ไหนดูสิอันนี้ไม่ใช่สายยานค่ะเป็นงูค่ะและดูความยาวของมันคือยาวกว่าอนาคตฉันอีกไม่มีพิษเป็นงูซิ่งค่ะเขาได้ทำการจากโลกนี้ไปแล้วด้วยการตีของลุงสังคตีที่หัวแล้วคือหนูอ้ายก็คือไปตบหัวงูอีกเอ้าตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกอยู่มันก็คงจะบ่นว่าเจ็บหัวไม่ใช่นอนเลยแกมาตบหัวฉันทำไมแมวตัวเมียคือไม่ได้มีความกลัวเลยนะทั้งเสี่ยวเออและเสี่ยวอ้ายเสี่ยวฟูยังไม่กล้าเท่าเสี่ยวเออกับเสี่ยวอ้ายเลยดูทุกคนแล้วมันตบแล้วมันก็กลัวเองมันอีกเอ้าถ้าบ้านใครเลี้ยงไก่แล้วไก่เจองูไก่เขาจะมีพฤติกรรมที่นิ่งแล้วก็บางครั้งก็ร้องกระเตอะกระตากนี่จับได้เพราะไก่เลยนะคะไม่ใช่เพราะแมวแล้วแมวก็ได้ทำการไปทัศนศึกษางูค่ะทุกคนเห็นทุกตัวยกเว้นเจ้าเสี่ยวไปเจ้าเสี่ยวไปคือกลัวมากไม่เข้าใกล้เลยก็เหมือนกับเฉลยฉันก็เดินอ้อมบ้านเพื่อมานั่งตรงนี้และก็มีเจ้าซีเดอร์เจ้าซีเดอร์นี่คือหลับอยู่หลังจากนั้นลุงก็วางแผนจัดการงูส่วนฉันก็มาซักเสื้อเสื้อผ้าแมวค่ะไม่ใช่เสื้อผ้าตัวเองเอาปลอกคอกันลงกันเหลียคือมาเซ็ตทำความสะอาดด้วยนะเพื่อเตรียมแผนให้เขาไปทำมันอีกที่เห็นเสื้อผ้าแมวเยอะๆคือส่วนหนึ่งเขาให้มาแต่ก็มีซื้อเองบ้างอยู่เสื้อผ้าที่ได้มาส่วนมากจะค่อนข้างตัวใหญ่นะเพราะว่าเป็นไซส์มาแต่ว่าก็ใส่ได้คือต้องมัดต้องมัดตรงคออ่ะเออก็ต้องเอามาซักเตรียมไว้นะคือเตรียมไว้ทำไมเตรียมไว้ทำไมก็ไม่รู้แต่ว่าซักแล้วซักอีกใส่แล้วสิคือไม่ได้ใส่สักทีและนี่คือเสื้อตัวแรกที่ซื้อเจ้าสิเออเพราะว่าตอนนั้นมันหนาวแต่คือบางมากแล้วคือก็แพงด้วยนะสามสิบเก้ากว่าบาทนี่แหละเมื่อก่อนร้อนหนาวก็คือต้องใส่เพราะว่านางเขามานอนด้วยก็ซักทั้งเสื้อผ้าและผ้าปูนอนให้เขาเนาะขึ้นมาบ้านก็ตั้งใจว่าจะนอนแต่ก็ต้องมาสะดุดตรงนี้เจ้าเสี่ยวเออค่ะแม่อันนี้อะไรนะที่ฝนเล็บนี่คือตั้งใจซื้อมาให้ลูกแต่คือคุณแม่ฟาดเรียบค่ะและดูนะเจ้าเสี่ยอาที่นอนข้างๆแม่คือไม่มีความเผื่อแผ่ให้ใครเลยค่ะลูกก็นอนลืมตาแมบๆอยู่ไม่แบ่งให้กันเลยพอมองดูดีๆมือเจ้าเสี่ยอาของอะไรคือของไม้ล่อค่ะโอ้โหสาวและฉันก็รู้สึกว่ามันใช้ผิดวัตถุประสงค์หรือเปล่าคือเขามีไว้ฝนเล็บนะคือไม่ได้ให้แกมากัดอะไรกัดออกขนาดนี้นะก็หลังจากจมมันหลายโพสมันเลยหื่นไปเตะลูกโอ้ไม่ใช่ค่ะไปคาบคอลูกเป็นภาพที่แสดงความรักน่ารักมากเลยและไม่แน่ใจว่าหนูอายหิวหรือว่าอยากเล่นกันแน่คือเอานี่เดให้ก็คือไม่รู้จะกินหรือว่าจะตบเอาเอาเอาแต่คือจะกินนะทุกคนช่วงนี้ฉันว่าหนูอายได้นิสัยฉันมาเต็มๆเลยก็คือร้อนแทบตายก็นอนข้างบนบ้านแล้วก็นอนห่มผ้าด้วยนะนี่คือดูความพยายามของมันคืออยากอยากได้อยากได้นั้นงาบงาบเข้าให้แล้วเมื่อกี้นี้สงสัยติดใจอยากกินผักบุ้งอันนี้ผักบุ้งแห้งกินผักบุ้งแห้งแล้วเสียงสูงทำไมก่อนนี่คือตกใจหรือว่าอะไรวะแล้วประเด็นคือกินแบบอร่อยค่ะแล้วดูที่ยืนนั่งเล่นของมันมันเลือกที่นั่งเล่นได้ดีนะชาวบ้านเขาอยู่บนพื้นมันอยู่บนคือไม้คอนคอนไม้นู้น happy เหลือเกินนะคะหนูค่ะแล้วก็จะพาทุกคนมาดูเจ้าซีเดอร์ค่ะเจ้าซีเดอร์นี่คือขึ้นนอนบนบ้านนะคือบางวันนางก็ขึ้นเองได้บางวันก็พาขึ้นค่ะขึ้นมานอนที่สูงนอนทีนึงคือเลือดแทบไหลลงคอเมื่อก็ดูที่มันนอนนะมันย่อนหัวลงไก่นี่ก็เก่งเนาะมันทรงตัวได้ยังไงมันมันแอบมีเซนะทุกคนมันแอบมีเซเดี๋ยวจะมารีวิวเจ้าซีเดอร์แบบจะเต็มแต่รอก่อนนะสำหรับวันนี้เราไปแล้วนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย